กลับมาพบกับชั่วโมงเรียนวิทยาศาสตร์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราไปต่อกับเรื่องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องดวงอาทิตย์อย่างเดียว ดวงอาทิตย์นักเรียน ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวในระบบสุริยะ ดาวฤกษ์คืออะไร ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองเป็นดาวดวงเดียวในระบบสุริยะที่เป็นดาวฤกษ์ แล้วก็เป็นดาวที่อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางสุดเลย ที่เหลือก็จะมีดาวเคราะห์บริวารอยู่รอบๆดวงอาทิตย์ทั้งหมด 8 ดวง รวมทั้ง ดาวฤกษ์อื่นๆ อย่างเช่นดาวเคราะห์น้อย อย่างเช่น ดาวเคราะห์น้อย ดาวหาง วัตถุท้องฟ้า อุกกาบาตก็เป็นสิ่งที่อยู่รอบๆดวงอาทิตย์ วันนี้เราทำความรู้จักกับดวงอาทิตย์ก่อนนักเรียน ดวงอาทิตย์ จะมีขนาดใหญ่มาก ประมาณ1,300,000กว่าๆเกือบ1.4 ล้าน กิโลเมตร คืออะไร คือเส้นผ่านศูนย์กลาง ความใหญ่ของมันนักเรียน เส้นผ่านตรงกลาง ถ้าเราลากเส้นผ่านตรงกลางดวงอาทิตย์เนี่ย จะมีเส้นผ่านศูนย์กลาง1,300,000กว่ากิโลเมตร อันนั้นคือเส้นผ่านศูนย์กลาง มีอะไรอีกคะ ระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกที่เราอาศัยอยู่ ดวงอาทิตย์กับโลกที่เราอาศัยอยู่ มีระยะห่างประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร ก็ไกลไหมนักเรียน ก็ไกลนะคะ ห่างจากโลกเราห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร มีอะไรอีกคะดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์จะหมุนรอบตัวเอง มันหมุนได้ด้วยนะคะนักเรียน มันหมุนรอบตัวเอง ใช้เวลาหนึ่งรอบนะ หมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบใช้เวลา 27 วัน มีอะไรอีกคะ มีอุณหภูมิ อุณหภูมิของดวงอาทิตย์อยู่ที่ 6,000 องศาเซลเซียส ร้อนไม่ร้อนนักเรียนคิดดู น้ำที่กำลังเดือดอยู่บนเตาอ่ะ ปุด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 น้ำเดือดหนึ่ง มีอุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส เราว่าน้ำเดือดร้อนไหมคะ น้ำเดือดนี่ก็ร้อนเต็มที่แล้ว แต่ดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิร้อนมากกว่านั้นหลายเท่าเลยคือ 6,000 องศาเซลเซียส นี่ถ้าเราตัวเราลอยไปอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ไม่เหลือคราบแล้วคุณครูว่า คุณครูต้องฮัจโจแน่เลย ถ้าครูลอยไปอยู่ตรงนี้ มันจะเผาไหม้หมดเลย 6,000 องศานักเรียน น้ำเดือด 100 เราก็ว่าร้อนแล้ว นี่ 6,000 มีอะไรอีกคะ ดวงอาทิตย์มีอะไรอีกคะ อยู่ตรงกลางคุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ อยู่ตรงกลางของระบบสุริยะ เส้นผ่านศูนย์กลางบอกแล้ว การหมุนรอบตัวเองก็บอกแล้ว ระยะห่างจากโลกก็บอกแล้ว อุณหภูมิก็บอกแล้ว อันนั้นเราทำความรู้จักกับดวงอาทิตย์คร่าวๆ ต่อไปเรามาดูดาวบริวารที่อยู่รอบๆดวงอาทิตย์มีอะไรบ้างนักเรียน ก็มีดาวเคราะห์8ดวงก็คือที่คุณครูบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือ 1 ดาวพุธ 2 ดาวศุกร์ 3 โลก 4 อังคาร 5 พฤหัส 4 อังคาร 5 พฤหัส 6 เสาร์ 7 ยูเรนัส 8 เนปจูน 8 ดวงเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่รอบดวงอาทิตย์ 8 ดวง แล้วจากบรรดาดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวง นักดาราศาสตร์เขาแบ่งประเภทของดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงออกมาเป็น 2 แบบ นักดาราศาสตร์คืออะไรคะ นักดาราศาสตร์ก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ ทำการศึกษาเรื่องของ ดวงดาว แล้วก็ระบบสุริยะรวมถึงวัตถุท้องฟ้าทั้งหมดเขาเรียกว่านักดาราศาสตร์ ทีนี้นักดาราศาสตร์เขาก็แบ่งดาวเคราะห์ที่อยู่รอบดวงอาทิตย์ออกมาเป็น 2 พวก ก็คืออันที่ 1เขาเรียกว่าแบ่งตามคาบการโคจร แบ่งตามคาบการโคจรคือการเคลื่อนที่ของมัน ถ้าแบ่งตามคาบการโคจร แบ่งเป็น 2 พวกคือดาวเคราะห์วงใน ดาวเคราะห์วงในนับจากไหน นับจากโลกอยู่ตรงกลาง นับจากโลก ถ้าอยู่ในโลกตรงนี้มีดาวเคราะห์วงในก็จะมีดาวพุธกับดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวเคราะห์วงใน แล้วก็มีดาวเคราะห์วงนอก ดาวเคราะห์วงนอกก็คือนับจากโลกนี่แหละไปทางด้านนอก ก็จะประกอบไปด้วย ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน อันนี้เป็นดาวเคราะห์วงนอก อันนี้เป็นดาวเคราะห์วงใน อันนั้นแบบที่ 1 แบบที่ 2เขาแบ่งตามลักษณะพื้นผิวของดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวง แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มเหมือนกัน กลุ่มแรกก็คือ ดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์หินก็คือลักษณะพื้นผิวจะเป็นหินซะส่วนใหญ่ มีอยู่ 4 ดวง 4 ดวงคืออะไรบ้างนักเรียน คือดาวที่อยู่ใกล้ๆดวงอาทิตย์คือพุธ ศุกร์ โลก อังคาร 4 ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์หิน แล้วก็อีก 4 ดวงเป็นดาวเคราะห์แก๊ส ที่บอกว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊สก็เพราะว่าลักษณะพื้นผิวของดาว 4 ดวงนี้จะเป็นลักษณะของแก๊สซะส่วนใหญ่อาจจะมีหินอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่จะมีพื้นผิวที่เป็นแก๊สมากกว่าคืออะไรบ้าง ก็คือดาว ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน สี่นี้เป็นดาวเคราะห์หิน สี่จากตรงนี้มาฝั่งนี้เป็นดาวเคราะห์แก๊ส ถ้าแบ่งลักษณะของดาวเคราะห์เป็นสองพวกนะคะ เมื่อกี้ก็คือดาวเคราะห์วงในกับวงนอก นับโลกอยู่ตรงกลาง กับประเภทที่สองคือแบ่งตามลักษณะพื้นผิว ก็คือดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊สค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเรื่องดวงอาทิตย์ สัปดาห์นี้คุณครูใจดีไม่ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ แต่คุณครูจะให้นักเรียนจดเนื้อหาทั้งหมดเลยค่ะในหน้า 217 ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ